เทคนิคการเกี่ยวเหยื่อเพรียงทราย ตกกุ้งแม่น้ำโดยไต๋กอล์ฟ
เกี่ยวให้มันทะลุก่อน
อือฮึ
หนึ่งที เพื่อให้มันเข้าเงี่ยงฮะ มันจะได้ไม่รูดสองที แล้วก็เกี่ยวตามยาวเบ็ดเลยฮะ
โชว์ข้างหน่อยอ่าโอเค ชัดเจน
นี่นะครับ ไม่ให้เบ็ดโผล่นะครับ แค่นั้นแล้วก็โยนลงไปเลยครับแล้วเกร็งข้อรอเลย
โอเค
หิน
A few moments later.
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ครับ โอ้ยใหญ่จริง ใหญ่จริง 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 ใหญ่จริงครับ